ตอนที่เจอ member ครั้งแรกอะ member member รุ่นหนึ่ง
พอแบบอยู่มาสักพักหนึ่งกลัวพี่เจนนิสจะมีพี่เจนนิสจะมีช่วงหนึ่งที่ชอบแบบ คอยแบบมอนิเตอร์เรื่องภาษาไทยอะที่แบบว่าคนพิมพ์ผิด
อืม
เออช่วงนั้นก็เลยกลัวพี่เจนนิสสองคน แต่พออยู่มาเรื่อยๆเนี่ย จนถึงทุกวันเนี่ย กลัวพี่น้ำหนึ่งพี่แก้ว คือรู้สึกว่ากลัวแบบ กลัวชลาลายกลัวชลาลายรู้สึกว่าเป็นแบบว่ายกเว้นพี่เนย <laughs> พี่เนยเพราะว่าคุยเพราะว่าอยู่ทีม
อืม
B แล้วก็ได้คุยพี่เนยบ่อยกลัวเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเรานั่งอยู่อะ แล้วถ้าเขานั่งอยู่อะจะเป็นเหมือนแบบอารมณ์โรงเรียนมัธยมที่แบบว่ามีรุ่นพี่แก๊งหนึ่งที่เป็นแบบแก๊งแบบ สวยๆฮอตๆหรือว่า
แก๊งประจำโรงเรียนอะไรอย่างงี้
แล้วแบบ อ่าประจำโรงเรียนแก๊งประจำโต๊ะอะไรเงี้ยแบบนี่โต๊ะของฉันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคือบางทีเขาก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าสายตาแบบเวลาเขานั่งเขาจะดูแบบ ดูแบบมีมีแบบมีแรงอะไรสักอย่างหนึ่งอะแบบแรงอำมหิต <laughs> ไม่ใช่อำมหิตอะมันคือความแบบความแบบ ความแบบรุ่นพี่อะมันจะมีความแบบ ไม่รู้อะคือเขาก็ไม่คิดอะไรหรอกแต่ว่าหนูก็กลัวไปเองแบบพี่ตะหวานอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเลยแต่แบบ คือเวลาพี่ตะหวานหน้านิ่งจะดูแบบ จะดูแบบดูจริงจังเออดูดุหนูก็เลยกลัวอะไรเงี้ย
ดูดุ
ส่วนพี่น้ำหนึ่งอะคือรู้สึกว่าพี่น้ำหนึ่งอะก็ไม่ได้น่ากลัวพี่น้ำหนึ่งแค่แบบว่าเป็นคนแบบคนเงียบๆอยู่แล้วอะแต่แบบถ้าแบบเวลาสนิทด้วยอะไรเงี้ยก็จะแบบ ก็จะตลกอะไรอย่างงี้ดูเป็นเป็นกันเองส่วนพี่แก้วก็พี่แก้วก็เป็นคนใจดีแต่ว่า
อืม
พี่แก้วก็หน้าแบบถ้าหน้านิ่งอะก็จะดูน่ากลัวเหมือนกันอะไรอย่างงี้เพราะก็จะแบบอารมณ์แบบคนแบบ <laughs> คนแบบสวยสวยๆอะแบบไม่ค่อยคุยกับใครอะไรเงี้ยคือถ้าดูลุคภายนอกนะแต่แบบถ้าเข้าไปคุยด้วยก็ทุกคนก็ friendly หมดค่ะ กลัวพี่เป้ด้วยตอนแรกอะ
ถามจริงก็คือวีกลัวทั้งวงเลยนะ
ไม่คือหนูอะพยายามคือหนูรู้สึกว่าพี่เป้เป็นคนที่หนูอยากคุยด้วยมากเลยตอนแรกๆอะแล้วแบบ ก็เคยเข้าไปคุยแต่เขาไม่คนแบบ ซึนๆมากเลยนะคือถ้าไม่คุยด้วยเขาก็ เขาก็เขาก็ดูแบบซึนๆอะไรเงี้ยแต่พอเข้าไปคุยด้วยก็แบบรู้สึกว่าเออเป็นคนตลก ใช่